ค่ะ
สวัสดีค่ะ ใครที่เข้ามาชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
วันนี้เนาะรถที่ปุ้ยกับแพรจะเข้ามารีวิวนี้เป็นรถเชื่อที่ว่าหลาย ๆ คนที่ตามหานะแน่นอนค่ะ
ตามหาและใฝ่ฝันด้วยนะสำหรับบางคนน่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นรถที่รูปโฉมดูดูดีสวยงาม
ค่ะ และที่สำคัญนะคะเป็นสองคันนะคะที่เราเอ่อมีเข้ามาใหม่นะคะ แล้วก็ลูกค้าสามารถที่จะ pre-order ได้ด้วยนะคะ
ถูกต้องใช่ค่ะ
ค่ะ
เราคัดสรรสภาพรถอย่างดีนะคะ มั่นใจในคุณภาพได้เลยนะคะ
รถยอดนิยมนี้คือรถอะไรคะน้องแพท
เป็น Mitsubishi Pajero ค่ะ
ค่ะ
เราให้มีให้เลือกนะคะ ทั้งตัวท็อปและรองท็อปเนาะ
ใช่ค่ะ เอายังน้องเชี่ยว สวัสดีอีกครั้งหนึ่งเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะปุ้ยค่ะ
แพทค่ะ
ค่ะวันนี้
สำหรับวันนี้นะคะ ก็มีรถให้เลือกถึงสองคัน
ชอบคันไหนอ่ะ
คันไหนหรอ ฉันชอบสีขาว
เออพี่ชอบทั้งสองสีเลย
ฉันชอบสีขาว
โอ้ยสลับกันใช้ดีไหมคะน้องแพท
ใครที่เข้ามาชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อ่ะ เริ่มคันแรกกันเลยดีกว่า
เอาคันนี้เลยเนาะ
อ่ะคันนี้ดีกว่าอ่ะ
คันนี้เป็นตัวท็อปเนาะ
ตัวท็อปนะคะสีบรอนซ์เงินเป็นปี
ค่ะ
สองพันสิบเจ็ด นะคะ
ค่ะ
คันนี้นะคะ จี ที สองจุดสี่
ค่ะ
จี ที นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด
ค่ะ
ราคาก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ
ค่ะ ผ่อนเริ่มต้นเท่าไหร่คะ
ผ่อนเริ่มต้นประมาณ หมื่นสามพัน บวกลบค่ะ
ค่ะ ลักษณะของด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นทรงโฉมแบบโฉบเฉี่ยว มีเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ มี daylight นะคะ แล้วก็มีในส่วนของกระจังด้านหน้าแบบโครเมียมค่ะ ตกแต่งอย่างสวยงามแล้วก็ลงตัวนะคะ ส่วนล้อนะคะ ล้อแม็กเนาะ
เป็นล้อแม็ก
ขนาด เอ่อ สิบแปด นิ้วนะคะ
ตัวท็อปล้อใหญ่นะคะ
ยังใหม่ยังดีนะคะน้องแพท
ยางใหม่ยางดีค่ะ
ค่ะ
เป็นดันลอปด้วยนะคะ ยังมีขนขนอยู่เลย
ค่ะ ดอกยางเต็มใช้งานได้ปกติเลยทีเดียว
ปีใหม่สิ ปีใหม่ดันลอป
ค่ะ แล้วก็ส่วนด้านข้างนะคะ มีบันไดนะคะ ขึ้นลงสะดวกนะคะ
มีบันไดค่ะ
ขึ้นลงสะดวก
เดิมๆมากับรถเลยนะคะ กระจกมองข้างโครเมียมนะคะ มีไฟเลี้ยวนะคะ
ค่ะ
ปรับพับ
กุญแจเป็นแบบไหนคะ
กุญแจก็เป็นรีโมทค่ะ
โชว์หน่อย
แบบนี้นะคะ
ค่ะ และการเปิดปิดนะคะ ของประตูนะคะ สามารถทำได้สองลักษณะหนึ่งใช้กุญแจเนาะ
ให้กุญแจเปิดได้
ค่ะ สอง
กดปุ่ม
กดปุ่มตรงนี้นะคะ เปิดปิดได้เหมือนกัน
อันนี้คือล็อกแล้วอ่ะล็อกแล้วก็
ค่ะ
นี่ก็จะเป็นออโต้แบบนี้
โอเค ส่วนด้านในมีอะไรที่น่าสนใจตามมาเลยค่ะน้องแพทเชิญค่ะ
มาเลยค่ะ
ไปนั่งฝั่งนู้นคนหนึ่งก็ได้พี่
ทางไหน
ฝั่งนู้นคนหนึ่งพี่เอาแล้วนั่งคนขับคนหนึ่ง
คนขับ ใครขับอ่ะ <laughs> ขับอยู่กับที่ฮะแพทนั่ง
นั่งฝั่งนู้นก็ได้พี่
นะ โอเค คือลงสะดวกมากเลย เดี๋ยวนะ
คันนี้ขึ้นลงสะดวกนะคะ
ค่ะ
สังเกตได้ว่าคันนี้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะไฟฟ้าคู่หน้าเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะแล้วก็แผงข้างเนี่ยก็จะเป็นบุหนังด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ และที่สำคัญนะคะเบาะไฟฟ้าของเขาสังเกตได้ไหมคะ มันปรับได้รู้สึก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แปด ทิศทางเลยนะคะ
แปดทิศทางนะคะ
หนึ่ง สอง นะคะ สังเกตนะ สาม สี่
อุ้ยมันสามารถยกได้ด้วยอ่ะ
ห้า หก อ่า เจ็ด แปด นะคะ
ไม่รู้มันปรับให้สูงได้ด้วย
ปรับได้ ปรับได้ ปรับได้
นี่เราก็ปรับเอนพนักพิง
โอเคเดี๋ยวเราเริ่มเปิดแอร์ดีไหม
เปิดแอร์เลยค่ะร้อนดูสิ
คุยเหยียบมาหน่อยพี่ติดไปป่ะ
ติดไปหรอ
ว่าแอร์เย็นเปล่า
ถอยพี่
เดี๋ยวสตาร์ทได้
ขาไม่ถึง
<laughs> อันนี้มาตามช่วงตัวนะคะ
จะจะ
อันนี้เป็นแบบมาตรฐานนะ
เรา เราก็สามารถปรับได้ตามความเหมาะสมของสรีระเรา
ของน้องเชียวก็อาจจะพอประมาณนี้อยู่
เออแต่ของพี่ปุ้ยอาจจะต้องขับไปหน่อย
โอเคนะประมาณนี้เนาะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ ระบบถุงลมนิรภัยคู่ค่ะ มี paddle shift นะคะ cruise control แล้วก็กระจกมองข้างแบบปรับและพับไฟฟ้า เดี๋ยวขอสตาร์ทรถก่อนเนาะกุญแจอยู่ที่ใคร
ขึ้น ขึ้นชื่อว่าตัวท็อปเนาะก็จะแบบว่า ได้ option มากมายนะคะ
เนี่ยปึ๊บ อุ้ย
เล่นมุกเหรอพี่
เปล่าน้องเชี่ยวกล้องใกล้ๆอ่ะ
ใช้ใช้
เล่นมุกไม่ได้เดี๋ยวพี่แซมว่า
ใช้ <laughs>
นี่นะคะสังเกตกระจกนะคะอ่ะ
แล้วก็ เอ้ยอันนี้ติดฟิล์มแล้วเรียบร้อย สวยมากนะคันนี้มีแอร์แบ็กด้วย
ค่ะ ปรับและพับไฟฟ้านะคะนี่ มาดูด้านในกันเลยดีกว่านะน้องเชี่ยวค่ะ
เออนี่เขาก็มีกระจงกระจกสอง
ค่ะโอเค
แล้วแล้ว
อ่ะน้องแพทเล่นต่อเลยค่ะ
นี่ตัวนี้นะคะก็เปิดแอร์ตัวนี้ออโต้นะคะ
อือฮึ
ปรับได้อุณหภูมิปรับแยกซ้ายขวาโอ้โหแรงมาก
เย็นไหมคะน้องเชี่ยว
เย็นมากครับ
ผมปิ้วเลยไหม
ไม่มีผม
นี่
<laughs>
อุณหภูมิปรับแยกซ้ายขวาได้นะคะอ่าโอเค ตัวนี้หน้าจอนะคะก็ สัมผัส มี navigator ด้วย
โอ้โห พากันละพาเราไปทุกที่เลย
นี่เราก็อยู่ตรงปากน้ำกระจมทองนะคะ
ค่ะ
คือจุดพิกัดคือแม่นยำนะลูกค้าเนี่ยเราอยู่เราจอดอยู่นะปากน้ำกระจมทองนะคะก็จะเห็นเลยว่าอยู่ตรงนี้นี่นะคะพิกัดชัดเจนนะคะแล้วก็ถ้าใครสมมติว่าเอ้ยทำไมหาแผ่นซีดีไม่เจอนะก็กดตรงนี้ กดตัวนี้ ก็ใส่แผ่นลงไปนะคะก็กดปิด นี่แล้วก็มี map ตรงนี้เลือก map เสร็จแล้วเมนูกดได้จากตรงนี้เลยนะคะแล้วก็ตัวเปิดหน้าจอนะคะปิด E เอ วี เอฟ เอ็ม ดี วี ดี เอส ดี card นี่ก็คือโหมดของเขานะ อ่ะ แล้วก็มันจะมีจอข้างหลังนะคะ
อือหือ
จอข้างหลังนี้เปิดตรงนี้จอกลางนะคะ
มีจอกลางด้วย
ปึ๊บ ในราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะลูกค้าปีสองพันสิบเจ็ดลูกค้าได้จอกลางแบบนี้ไปเลยนะคะ
ถือว่าคุ้มมากเลย ค่ะ
แล้วก็ได้ขับ Mitsubishi Pajero นะคะ ตัวนี้นะ มันจะมีช่องใส่ซีดีของตัวเอง ก็คือตรงนี้นะคะ คนหลังแบบเด็กๆ อยากดูการ์ตูนการ์ตูน นอนดูไปเลยนี่นะคะ ก็ใส่แผ่นซีดีข้างหลังได้ อ่ะ แอร์เย็นฉ่ำตอนนี้เริ่มหนาวแล้วนะคะ จากตอนแรกร้อน ตอนนี้เริ่มหนาว
เอ๊ะพี่ร้อนน่ะแพ้ทำไงดี ปรับอุณหภูมิได้ไหม
อ่ะ ถ้าสมมุติว่าฝั่งพี่ปุ้ยร้อน
ค่ะ
เอ้ย ฝั่งพี่ปุ้ยร้อนนะ
ร้อนค่ะ
อ่ะโอเค ฝั่งพี่ปุ้ยร้อน แพทลดอุณหภูมิ ให้มันเป็นสิบแปด
ฮ่าเย็นสบายมากเลย
อ่ะ แพทหนาว แพทเพิ่ม แพทเพิ่มอุณหภูมิของแพท
ค่ะ
สามารถปรับอุณหภูมิแยกได้นะคะ แพทเป็นคนขี้หนาวใช่ไหมอ่ะ ก็เลือกปรับนะคะ เอาเป็นแค่ยี่สิบสามพอ
ตอนนี้หนาวอีกแล้ว
หนาวอีกแล้ว
อุณหภูมิเปลี่ยนแปลงบ่อย
อ่ะ โอเค งั้นเพิ่ม
<laughs>
เป็นยี่สิบ เป็นยี่สิบสองได้นะคะ แล้วลองดู อ่ะ ให้ฟังเครื่องเสียง อ่ะ ชัดเจน นี่เราก็สามารถปรับได้จากพวงมาลัยด้วย
ค่ะ ใช้ทัชสกรีนก็ได้นะ
ใช่ กดจิ้มเอาก็ได้
นี่ค่ะ ถ้าชอบฟังลูกทุ่งใช่ไหมแหมใจลูกทุ่งเลยน้องแพท
โอ้โห ขานิ่งลูก ขานิ่ง
มือขยับยัง
<laughs> เราสามารถปรับได้ทั้ง
ค่ะ
พวงมาลัยนะคะแล้วก็หน้าจอใช้ได้นะคะ
อือฮึ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นไฟฉุกเฉินแบบนี้ อ่ะ ไปรษณีย์ไทยมา
ค่ะ ส่งจดหมายให้น้องเชี่ยว อะไรนะคะ อันนี้เป็นเกียร์ออโต้แบบ Tiptronic นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้นะคะ ก็สามารถอันนี้บวก อันนี้ลบนะ
ค่ะ ให้ความรู้สึกว่าเหมือนเราขับอ่าเกียร์ manual ในขณะเดียวกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ด้านหลังนะ
อ่ะ โอเค เดี๋ยวไปดูนะคะ ตรงนี้มันเป็นเบาะสามแถว
อันนี้ปิดก่อนเนาะพี่ปิดก่อนนะ
ฝั่งฝั่งไหนพี่
ด้านหลังก็มีแอร์นะคะ
เจ้าก่อน
เอ้ยฝั่งนู้นเลยพี่
หืม แพท
ตอนนี้ด้านหลังเขาก็มีแอร์นะ แล้วก็มันสามารถพับได้นะคะ นี่มีแอร์ แอร์ราวตรงข้างหลัง ไม่ต้องกลัวร้อนนะคะ คนหลังไม่ต้องกลัวร้อน
อยากเข้าไปนั่งข้างในจังเลยอ่ะ นั่งได้ไหม
ถ้าเข้าไปนั่งข้างในนี่ต้องทำแบบนี้กดแบบนี้
นั่งได้ไหมอ้าวโห สบายมากเลย
แล้วก็เดินขึ้นตาม step ได้เลยค่ะ นี่ขึ้นลงง่ายได้นะคะ
ไม่แคบนะคะนั่งนั่งสบาย
ข้างหลัง ไม่แคบนั่งได้แล้วก็ยังสามารถนั่งได้ข้างๆอีกหนึ่งคนนะคะ
จริงๆแล้วพี่เป็นคนที่ขายาวนะ แต่ว่าก็นั่งสบาย
แล้วถ้าสมมติว่าแพทอยากพับเบาะตรงนี้สามารถพับได้ไหมได้เนาะ
อ่าฮะ พับได้พับได้
พี่ปุ้ยระวังขา
อ่ะ
มันต้องมันต้องทำอย่างนี้มันต้องเดี๋ยวนะวันนั้นอะที่แพทจับมันต้องกระชากอย่างนี้ใช่ปะหรือว่ามันมีคนนั่งอยู่มันเลยไม่นี่
พับได้ปะ อืม ได้ไหม พี่ลุกก่อน อุ้ยน้องแพท
อ๋อมันมีคนนั่งอยู่ใช่ปะ <laughs> มันก็เลยอ๋อมันก็เลยไม่ทำงาน
มันได้อยู่นะ
ใช่ใช่มันมันได้อยู่คือคือนี่มันจะพับไปแบบนี้
อันนี้อ่ะ อ่ะ
อ๋อมันมีคนนั่งอยู่มันก็เลยไม่ทำงานในการเด้งเป็นทันแบบเป็นทรานส์ฟอร์เมอร์ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อือฮะ มันได้อันเดียวได้ได้แค่นี้เนาะ
นี่ ใช่นี่พับได้หมดเลยนะก็ตรงนี้นะคะใครที่อาจจะเป็นสองคนแล้วข้างหลังวางของหรือจะวางที่นอนอะไรอย่างเงี้ยก็ตรงนี้ได้เลยนะคะใส่ของได้เยอะมากจุได้เยอะมากจริงๆนะดูสิ
ได้ โห
เรียบไปเลย
เป็นรถเจ็ดที่นั่งถือได้ว่า
จักรยานยังได้อ่ะ
ได้รับความนิยมเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้ มากี่คันกี่คันก็หมดเนาะ
หมดนะคะใครใครช้าหมดอด pre-order
จนเราต้องเปิดรับเป็น pre-order เลยทีเดียว
pre-order นะคะตอนนี้มี pre-order มาเยอะมากนะคะลูกค้าสนใจเพราะว่าคือมันมันเหมือนกับว่าเขามาแล้วเขาไม่เจอมาไม่ทันนะคะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ สำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาดูรถที่โชว์รูม Regent Home Car แล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าท่านเข้ามาแล้วเนี่ยอยากเป็นเจ้าของ แล้วเหมือนรถคันนั้นเนี่ยอยากเอ่อเราติดจองหรือว่าอะไรเราสามารถจัดหาเป็น pre-order ได้นะคะ
ถูกต้องเราสามารถจัดหาได้ ตัวนี้มียางอะไหล่เครื่องมือถอดล้อแม่แรงมีครบนะคะ
มีกล้องด้วยเมื่อกี้มีกล้องกล้องส่องถอยเนาะ
ก็สองถอยอ่ะมาเราก็มาดูอีกคันหนึ่งนะคะคันนี้จะเป็นสีขาว
ค่ะ อันนี้บอกก่อนเลยกันก่อนนะคะ อันนี้เป็นปีข้างหน้าเหรอ อ่า มาดูข้างหน้าก่อน คันนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบแปด เนาะคะเป็น
ปีสองพันสิบแปด
ค่ะเป็น สองจุดสี่ ตัว จี แอล เอส เป็นตัวรองครับนะคะ ตัวนี้
ใช่ค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะ เปิดราคาประมาณเท่าไหร่เอ่ย
แปดแสนห้าหมื่นห้าพันค่ะ
ค่ะ ผ่อน
ประมาณหมื่นสี่บวกลบ
ค่ะ
คันนี้เป็นตัวรองท็อปปีใหม่นะคะ
แล้วก็อีกอย่างนะคะ รถที่เข้ามาใหม่ตรงนี้ อันนี้เป็นรถสภาพสดๆที่ยังไม่ได้ล้างนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือวิ่งน้อยด้วยนะคะ
เดิมๆ ใช่ค่ะ
ด้านหน้าก็จะมีเป็นพวกไฟหน้าโปรเจคเตอร์เหมือนกัน มีไฟ daylight นะคะ
โฉมเดียวกัน
เหมือนกันเลยนะคะ
จริงๆแล้วมันคือโฉมเดียวกัน
แตกต่างกันยังไงพี่
ฮะ
แตกต่างกันยังไง
ก็รุ่น จี แอล เอส นะคะ ตัวนี้ก็เป็นปีที่ใหม่กว่า และส่วนด้านในนะคะ เบาะไฟฟ้านี่รู้สึกจะมีเบาะไฟฟ้าคนขับเนาะ
ข้างเดียว
ถ้าเป็นตัว จี แอล เอส จะมีเบาะไฟฟ้าที่คนขับ เบาะไฟฟ้าตัวเดียว นะคะ แล้วนี้แม็กนะคะ แม็กตัวนี้จะได้แม็กลายที่ใหม่กว่า สังเกตไหมคะ ได้แม็กลายใหม่กว่า นะคะ ตัวนี้นะ แม็กลายใหม่ แล้วก็ปีใหม่กว่า แล้วก็วิ่งน้อยกว่า นะคะคันนี้ ส่วนภายในก็ลักษณะจะคล้ายๆกันนะคะ อาจจะมีส่วนที่แตกต่างกันบ้างเล็กน้อย
ใช่ค่ะ นิดหน่อย
ค่ะ อันนี้น้องแพทจะเป็นคนขับรถคันนี้นะคะ
นี่ก็สามารถปรับเบาะ
ปะ ไปกันเลย
นี่มันสามารถปรับเบาะได้เช่นเดียวกันนะคะ
อืม
อ่ะ push start
สบายไหมคะน้องแพท
สบายมาก ตัวนี้ก็พวงมาลัย multifunction นะคะ
ค่ะ
มี cruise control ด้วยนะคะ ปรับเครื่องเสียงนะคะ paddle shift นี่นะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ Tiptronic
ค่ะ
ตัวนี้มีเอ่อแอร์แบ็กนี่มันจะขึ้นโชว์เป็นจอดิจิตอลแอร์แบ็กทำงานนะคะ
เราต้องไอ้นั่นคาดเข็มขัด
เพราะว่ามันมันจะเตือนเราว่าเราต้องคาดเข็มขัด อ่ะ อุณหภูมิก็ปรับแยกซ้ายขวาได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ
เจ็บคอ มีเสมหะแค่ฉีกซองรับประทาน
นี่ ตัวนี้หน้าจอเขาก็จะเปลี่ยนไปนิดนึงนะ มันสามารถรับโทรศัพท์ได้ มีเดียได้ วิทยุได้นะคะ มันจะต่างกันตรงที่ว่าเมื่อกี้เราต้องเปิดจอใช่ไหมเราถึงใส่แผ่นซีดีได้
ค่ะ
แต่อันนี้เราสามารถใส่ได้เลย
อันนี้ก็มีระบบถุงลมนิรภัยคู่นะคะเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใส่ได้ตรงนี้เลยนะคะ อันนี้สภาพสดๆเลยนะคะ ลูกค้ารถเพิ่งเข้ามาก็เลยให้ลูกค้าได้ชมกัน
มีกระจกด้วยอ่ะ ฝั่งนั้นมีกระจกไหม
อันนี้อ๋อมีไฟด้วย มีกระจกมีไฟนะคะ แสดงให้เห็นถึงว่ารถสภาพเดิมและดีนะคะ ยังใช้งานได้ อ่ะ
ค่ะ
เสียงดังฟังชัดเจนนะคะ ลูกค้าใครที่เข้ามาชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อ๋อนี่
ด้านหลังก็นั่งกว้างสบายใช่ไหมคะน้องเชี่ยว
โอ้
ค่ะ เนาะ
ตัวนี้ติดฟิล์มแล้วเรียบร้อยเนาะ
ค่ะแล้วก็เบาะก็พับได้เหมือนอย่างคันนู้นเลยเนาะ พับได้เหมือนกัน
ไอตัวนี้ที่มันขึ้น P Zona มันคือตัวแจ้ง parking ป่ะคะ ใช่ไหมอ๋อ
parking
มีกันถลายด้วย กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะนี
เราดูรอบๆคันอี่กทีไหม
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูรอบคันอีกทีนะคะ
ค่ะ
คันนี้เป็นปีใหม่นะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคา แปดแสนห้าหมื่นห้าพัน นะคะ
ภายในด้วย โอ เอ็น ทิเบตและภูฏานสารสกัดธรรมชาติถั่งเช่าสองสายพันธุ์จากทิเบตและภูฏานเพียงแค่
ห้องเครื่องอยู่นี่ อยู่ที่ร้าน อ๋อโอเค
สำหรับคันนี้นะคะที่มันจะเปลี่ยนไปกว่าเดิมนิดหน่อยนะ คือยาล้อแม็กนะคะ ที่มันไม่เหมือนกันนะ ล้อแม็กคันนี้จะเป็นทูโทน
แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มีได้ว่าพวกนี้เป็นรถในอนาคตเลย เพราะว่าซื้อครั้งเดียวก็คือจบอะค่ะ นึกออกไหมคะน้องแพท แล้วประโยชน์อรรถป่ระโยชน์ใช้สอยมันมีมากจริงๆเลย
ใช ใช
นะคะ
่
นั่งกว้างสบายนะคะ ยังไงขอแนะนำเลยคุณคุ้มค่าและคุ้มราคามากๆเลยนะคะสำหรับปาเจโร่นะคะ
ถูกต้อง
รักคันไหนชอบคันไหนนะคะ เลือกได้ทั้งสองคันเลยมีให้เลือกทั้งสอง option เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ทั้งสีขาวแล้วก็สีเทา
สีขาวแล้วก็สีเทาตัวท็อปตัวไม่ท็อปนะคะ
ใช่ค่ะ
คือบางคนเขาก็จะมองว่า อ๋อ จอไม่จำเป็นค่ะ ไม่ได้ดูขับคนเดียวอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ เรามีข้างหน้าแล้วนะ
ข้างหน้าก็มีอยู่แล้วตรงกลางก็ไม่จำเป็นนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ
ค่ะ
แต่ที่สำคัญเลยเนี่ยทาง Regent Home Car นะคะ เราคัดสรรแต่รถคุณภาพดีนะคะ ไม่มีชม ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำ ไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ
ค่ะ ดับเครื่องก่อนเนาะไปดับเครื่องก่อน
ดับเครื่อง อ่ะ รูปโฉมมันอาจจะเปลี่ยนไปนิดนึง แต่ว่าไม่เยอะนะคะ ถ้ามองดูเผินๆ ถ้าไม่มีอะไรต่างเนาะ ก็จะมีส่วนของด้านหน้านิดหน่อยนะคะ กับล้อ
ค่ะสำหรับนะคะลูกค้านะคะทุกท่านนะคะที่ชมรีวิวของปาเจโร่ระหว่างของปุ้ยกับแพทอยู่นะคะยังไงเราฝากไลค์แล้วก็แล้วฝากกดแชร์ด้วยนะคะแล้วก็เพื่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะส่งข้อมูลไปยังเพื่อนๆที่ต้องการรถปาเจโร่นะคะทั้งสองคันนี้ด้วยนะคะฝากแนะนำด้วยนะคะ
ถูกต้อง ใครที่แนะนำมานะคะ
ค่ะ
เราก็มีค่าแนะนำให้ด้วยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราพาดูรอบรถกันอีกรอบนึงเนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็เรียบร้อย
ค่ะ
ตัวนี้ก็เป็น Common Rail ดี ไอ ดี นะคะ ใหม่สวยมาก นะคะ รถไม่มีชนค่ะ รถรับประกันนะคะ อุปกรณ์ทุกชิ้นคือใหม่มากจริงๆพี่ปุ้ย ของเราล้างทำความสะอาดอย่างดี
เราใส่ใจว่ารถทุกคันเหมือนรถของเรา
ใช่
นะคะ
เรารักทุกคนเหมือนคนในครอบครัว
ค่ะ
อ๋อสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ ใครที่สนใจที่จะซื้อรถยนต์มือสองกับทาง Regent Home Car นะคะ ลูกค้า ทางเรานะคะ ยินดีออกค่าจัดค่าโอนให้ทั้งหมดนะคะ ลูกค้าไม่ต้องเสียเลยนะคะ
ค่ะ
สำหรับค่าบริการจัดและโอนนะคะทาง Regent Home ค่ะใช่ค่ะ
ฟรีกันไป เต็มๆ ค่ะ
ฟรีกันไปเต็มๆนะคะ ทาง Regent Home Car เราออกให้ทั้งหมดนะคะ
อ่ะ พี่ปล่อยนะ
หนูไป
อ่ะ
อ่าโอเค คงทนแข็งแรงนะคะสำหรับนะคะปาเจโร่ทั้งสองคันนี้นะคะ
ค่ะ
ฟรีค่าบริการจัดโอนนะคะ ตอนนี้เดือนนี้นะคะ ทาง Regent Home Car เราใจดีจ่ายให้นะคะ ทั้งหมดเลย แล้วก็ยังมีของแถมอื่นๆอีกมากมายใช่ไหมคะพี่ปุ้ย
ใช่ ใช่ค่ะ ก็มีโปรโมชั่น ห้า ฟรีนะคะ โปรโมชั่น ห้า ฟรีนะคะ ก็มี warranty เกียร์และเครื่องยนต์นะคะ ให้กับลูกค้านะคะ สาม เดือนหรือว่า หมื่น กิโลเมตร แล้วแต่ระยะใดถึงก่อนนะคะ บริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่งปี
ถูกต้องค่ะ แล้วก็มีหมอนเพื่อสุขภาพให้ด้วยนะคะ
ค่ะ ที่สำคัญคือ
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วเรียบร้อย
น้ำมัน น้ำมันเต็มถัง หมอนเพื่อสุขภาพเนาะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งบางทีอาจจะมากกว่าโปรโมชั่น ห้าฟรีด้วย
มากกว่ามากกว่าห้าฟรีด้วยก็คือ
ค่ะ ของค่ะ
เราทำให้หมดแล้ว
ของแถมหรือโปรโมชั่นบางอย่างนะคะ ก็คืออาจจะมีการปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมแล้วเป็นเคส by เคสนะคะ
เป็นตามเงื่อนไขได้นะคะ
ใช่ค่ะตามเงื่อนไขได้ค่ะ
สมมติลูกค้าแบบไม่อยากได้อันนี้แต่อยากเปลี่ยนเป็นอันนี้อีกอันนึงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ค่ะ อาจจะมีการปรับลดตรงนั้นเพิ่มตรงนี้ให้ลูกค้านะคะ
ใช่ค่ะ
ตามความเหมาะสมค่ะ
โอเคนะคะ
ค่ะ
ก็สำหรับวันนี้นะคะ พัดกับพี่ปุ้ยต้องลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ
ยังไงก็เราสองคนขอฝากนะคะสำหรับ Mitsubishi Pajero นะคะ จี แอล เอส ปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นห้าพัน ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ Mitsubishi Pajero นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ สองจุดสี่ นะคะ จี ที นะคะ ตัวท็อปคันนี้นะคะ ในราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้พัดกับพี่ปุ้ยต้องลาไปก่อนนะคะ
แล้วก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ๊ย
ก็
แล้วก็แอดมินนะคะ ฝากบอกมามาก่อนว่าสำหรับนะคะ ลูกค้าทุกท่านนะคะ ถ้าสนใจแล้วก็สามารถ pre-order กันเข้ามาได้นะคะ
อ๋อ เราสามารถ pre-order ได้นะคะลูกค้า
ค่ะ
สมมุติว่าแพทอยากได้ตัวท็อป แต่แพทจะเอาสีขาว
ค่ะ ค่ะ pre-order กันเข้ามาได้ค่ะ
อ่า
ทาง Regent Home Car ยินดีเปิดรับ pre-order สำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะ
ค่ะ หรือว่าถ้าใครนะคะ อาจจะไม่ใช่แค่เฉพาะปาเจโร่ก็ได้
ค่ะ
อาจจะเป็นคันอื่นก็ได้นะคะยินดีนะคะ
ยินดีเลยค่ะ
ทางเรายินดีหารถให้
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญนะคะ สวยและดีเหมือนเดิมแน่นอนค่ะ
ค่ะ และก่อนจากกันในวันนี้นะคะสำหรับทุกท่านที่เข้ามานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกด Subscribe ใน YouTube ให้ด้วยนะคะ
Subscribe นะคะ ในช่อง YouTube Channel ด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นะคะ อะไรเล่าต่อเลย ของอะรถมาไหน ไปเลยเลย